บทที่ 19 จดหมายเตือน มู่หลงเหยียนยังคงนั่งก้มหน้าอยู่เช่นนั้น ข้างกายมีเจียงปี้หลันที่ยังคงนอนหมดสติไม่นานนักหวังอินเจ้าก็เข้ามาน้ำเสียงที่เอ่ยถามนั้นต่ำยิ่งนัก ไปแล้วหรือ หวังอินเจ้าพยักหน้ารับพะยะค่ะ ยืนอยู่นอกตำหนักเป็นเวลานาน จงร่างจดหมายเตือนหลงจือถง ถ้าหากนางเป็นอะไรไปทั้งแคว้นโยจะต้องตายตกไปตามกันพร้อมกับนาง นี่เป็นครั้งแรกที่หวังอินเจ้าเห็นผู้เป็นฮ่องเต้มีสีหน้าอำมหิตเช่นนี้ เขาไม่กล้าเอ่ยสิ่งใด เพียงรับคำก่อนจะล่าถอยไปอย่างนอบน้อม มู่หลงเหยียนจุมพิษหน้าผากที่เรียบนวลของเจียงปี้หลัน นางไม่เป็นไรแล้ว แต่เหตุใดหัวใจของเขายังรู้สึกเจ็บอยู่ลึกๆเช่นนี้ เดิมที่เขาควรค้างแรมอยู่ที่ตำหนักชีฟง แต่กลับสะดุ้งตื่นกลางดึก จากนั้นก็ไม่รู้สึกง่วงนอนอีก สุดท้ายก็ค่อยๆลุกขึ้นอย่างระมัดระวัง หวังอินเจ้าที่ยืนรอรับใช้อยู่ด้านนอก เมื่อเห็นฮ่องเต้เสด็จออกมา ก็ไม่กล้าเอ่ยถาม และได้เดินตามไปอย่างเงียบๆ มู่หลงเหยียนปล่อยให้เท้าก้าวตามหัวใจไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเหตุใด จนมาถึงตำหนักหนานชิงได้ รอบตำหนักยามนี้ไม่มีแสงไฟที่จุดสว่างตลอดคืน ตัวตำหนักตั้งตางานอย่างเงียบงันดุจเดียวกับตำหนักอื่นๆ เป็นเช่นนี้ก็ถูกต้องแล้ว หากผู้ที่คิดถึงไม่อยู่ แล้วจะมีใครจุดแสงแห่งการรอคอยกันเล่า ไม่รู้เพราะเหตุใด ภาพที่ทั้งสองคนร่วมรบออกศึกในคราแรก จึงผุดขึ้นในความคิด ที่แท้แค่พริบตาเดียว ก็กลายเป็นเนิ่นนานไปเสียได้ ค่ำคืนเช่นนี้หวังหนานยอมพาทหารเดินตรวจตาความเรียบร้อย ให้พอดีพบฮ่องเต้ ยืนอยู่เพียงลำพังภายใต้ม่านราตรีซึ่งไร้ซึ่งแสงไฟ ฝีเท้าที่กำลังก้าวต่อจึงชะงักลง ตกอยู่ในความเงียบงัน สายตาจับจ้องอยู่ที่องค์เหนือหัว เขามองไม่ออกถึงความนึกคิดที่มีอยู่ภายใต้ใบหน้านั้น ยามที่เจียงปี้หลานฟื้นขึ้นมา ทุกสิ่งยังคงเหมือนเดิม เพียงแต่คนข้างกายนางไม่เคยนอนหลับสนิทอีกเลย มู่หลงเหยียนส่งสายลับทั้งหมด เข้าไปสืบข่าวในแคว้นโย โดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่ต้องสูญเสียทว่ามิใช่เพียงไม่มีข่าวใดส่งกลับมา แท้จริงต้องกล่าวว่า หลังจากที่เข้าสู่เมืองหลวงแคว้นโยแล้ว ก็ไม่เคยมีข่าวคราวใดอีกเลย สตรีผู้นั้นกลายเป็นความเงียบงัน เช่นเดียวกับการดำรงอยู่ของนาง ระยะนี้เขามาคิดถึงนาง จะบอกว่าคิดถึงก็ไม่มีความทรงจำฝังใจอะไรให้คิดมากนัก อย่างมากที่สุดเห็นจะเป็นความสัมพันธ์ในคืนแรกที่เกิดขึ้นในกระโจมทหาร ร่างในชุดเกราะสีเทาเงินที่ห้าวหาญกลางสมรภูมิรบ ร่างที่นั่งพิงหน้าต่างของคันธนูในตำหนักหนานชิง ใบหน้าที่ก้มต่ำลงด้วยความจำใจพลางใช้มือซ้ายปัดเสื้อผ้าท่อนล่างให้เข้าที่ด้วยความยากลำบาก ทุกฉากทุกตอนเรียบง่ายราวกับสายน้ำ แต่เหตุในทุกสิ่งทุกอย่างจึงผุดขึ้นมากลางใจในวันนี้ได้เล่า อาจั่ว ตอนนี้เจ้ากำลังคิดสิ่งใด เจียงปี้หลันจัดให้มีการร่ายรำสร้างความรื่นเริงขึ้นมากมายแต่ก็ไม่อาจรั้งตัวผู้เป็นฮ่องเต้ไว้ได้ทำได้เพียงมองตามแผ่นหลังที่ค่อยๆห่างออกไปชั่วขณะหนึ่งเจียงปี้หลันบังเกิดความหวาดกลัวขึ้นมากระทันหันนางไร้ความมั่นใจนักไม่รู้ว่าคนผู้นี้ยังคงเป็นบุรุษที่เห็นนางเป็นโลกทั้งใบอีกหรือไม่ ไม่อย่างน้อยในใจของเขาตอนนี้ ก็ได้มีคนอื่นเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วแม้เขาจะไม่ยอมรับก็ตามมู่หลงเหยียนยังคงไปตำหนักหนาชิงอย่างห้ามใจไม่อยู่โจวเวยเวยกำลังทำความสะอาดตำหนักอันกว้างใหญ่เมื่อเห็นฮ่องเต้เสด็จนางต้องพยายามฝืนตัวอยู่นานกว่าจะคุกเข่าลงได้ทว่ามู่หลงเหยียนไม่มีแก่ใจจะถือสาในสวนแห่งนี้ไม่ได้ปลูกดอกไม้มากมายเช่นเดียวกับตำหนักอื่นๆยืนอยู่ครู่หนึ่งจิตใจพลันว่างโหวงเช่นเดียวกับตำหนักที่ว่างเปล่าแห่งนี้เสียแล้ว ฝ่าบาทเวยเวยขอบังอาจทูลถามฝ่าบาทเรื่องหนึ่งได้หรือไม่เพคะ ว่ามา ทรงรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ท่านแม่ทัพรู้สึกจนใจที่สุดคือสิ่งใด มู่หลงเหยียนมองแสงแดดที่สาดส่องเข้ามาในลานกว้างเสียงที่เอ่ยฟังเลื่อนลอย หลังจากประตูเมืองถูกตีแตกมีหนังสือยอมแพ้ส่งมาไฟสงครามดับมอดแม่ทัพยอมเลือนหายไปตามกาลเวลา ครั้งนั้นประตูเมืองรั่วเหลียวถูกเปิดออกแม่ทัพหลงผิงพาคนหลบหนีท่านแม่ทัพจั่วยืนอยู่บนหัวกำแพงเมืองที่อยู่สูงขึ้นไปตอนนั้นนางสวมกระโปรงสีขาวรอบด้านมีทหารนับแสนส่งเสียงห่อร้องก้องฟ้าชื่อของแม่ทัพกลายเป็นสัญญาณแห่งชัยชนะที่ดังขึ้นไม่ขาดสายแต่นางกลับถามหม่อมฉันว่า เวยเวยเจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งที่แม่ทัพคนหนึ่งรู้สึกจนใจที่สุดคือสิ่งใด เจ้าเวยเวยหยุดมือที่ถูราวไม้ ฝ่าบาทเพคะเวยเวยเป็นเพียงหญิงชาวบ้านไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งและใจกว้างเช่นเดียวกับท่านแม่ทัพจั่วเวยเวยรู้เพียงว่าทรงหักปีกพญาอินทรีเพียงเพื่อให้นางเป็นของดูแลในวังแต่ว่าพญาอินทรีอาจไม่เหมาะที่จะจับมาอยู่ในกรงหรอกเพคะ คืนนั้นมู่หลงเหยียนสะดุ้งตื่นเพราะฝันร้ายที่ไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าใดเมื่อไม่อาจหลับตาลงได้อีกมู่หลงเหยียนจึงลุกขึ้นสวมเสื้อคลุมเวลานี้หวังอินเจ้าเข้ารับใช้ด้วยใจตุ้มๆต่อมๆฟังเสียงรับสั่งที่เรียกหาน้ำจันอยู่ไม่ขาดเมื่อนำมาถวายสุราในกาก็ถูกยกขึ้นดื่มหมดในคราวเดียวด้วยสุรานั้นแรงนักเมื่อดื่มเข้าไปรวดเดียวจึงสำลักจนไอไม่หยุดพักหนึ่งจากนั้นก็เอ่ยขึ้น หวังอินเจ้านางกำลังเรียกข้า ฝ่าบาทใครหรือพะยะค่ะโดยไม่คาดคิดจู่ๆมู่หลงเหยียนก็คว้าคอเสื้อหวังกงกงมากำเอาไว้จนแน่นเกือบหายใจไม่ออกนางกำลังเรียกข้า หวังกงกงเริ่มเข้าใจในที่สุดฝ่าบาททรงคิดมากเกินไปแล้วตอนนี้แม่ทัพจั่วยังอยู่ที่แคว้นโยถึงนางจะเรียกฝ่าบาทฝ่าบาทก็ไม่อาจได้ยินดอกพะยะค่ะ แต่ว่าข้าได้ยิน หวังกงกงรับคำรีบคลายโทสะ พะยะค่ะฝ่าบาทอย่าเพิ่งร้อนพระทัยกระหม่อมจะส่งคนไปหาข่าวแม่ทัพจ้วอีกครั้ง เจ้าพวกเสสวะเมื่อไม่ได้อย่างที่หวังจะให้ข้าคลายโทสะได้อย่างไร กระหม่อมสมควรตาย ใส่หัวไป พะยะค่ะราตรีนี้มู่หลงเหยียนนั่งดื่มน้ำจันอยู่เพียงลำพัง อาจั่วไม่ใช่ข้าใจร้ายหากหลานเอ๋อเป็นอะไรไปจะกลายเป็นหนึ่งศพสองชีวิต อย่ากลัวกลับมาแล้วข้าจะสาบานว่าจะชดเชยให้เจ้าเต็มที่วันหนึ่งมีผู้อ้างตัวเป็นหมอนำยามาส่งอยู่นอกตำหนักหนานชิงคนผู้นั้นถือป้ายคำสั่งของตำหนักหนานชิงเขาขอพบแม่ทัพจั่วแม้ทหารยามจะบอกว่าแม่ทัพจั่วไปเป็นทูตที่แคว้นโยแต่ให้ตายอย่างไรเขาก็ไม่เชื่อสุดท้ายจึงโต้เถียงกันไปมาส่งเสียงดังไปถึงตำหนักกระทั่งมู่หลงเยียนทนไม่ไหวต้องเดินออกมาด้วยความรำคาญ หวังอินเจ้าย่อมรู้ดีว่าระยะนี้ฝ่าบาทสนใจทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับแม่ทัพจั่วจึงไม่กล้าขัดขวางนอกจากจะไม่ไล่คนไปมู่หลงเหยียนยังรับยาที่คนผู้นั้นถือเอาไว้พลางขมวดคิ้วเล็กน้อยมียาอะไรที่วังหลงไม่มีแม้จะสงสัยแต่ก็สั่งให้หวังอินเจ้านำยาไปยังตำหนักหนานชิงก่อนหมุนตัวจากไปก็เอ่ยว่า แม่ทัพจั่วไปเยือนต่างแคว้นแล้วเจ้ากลับไปก่อนเถิด เดินทางไปต่างแคว้นหรือ ท่านหมอฟู่ยากที่จะเชื่อลังเลครู่หนึ่งสุดท้ายก็กล่าวขึ้นอย่างอดไม่ได้แต่ว่าท่านแม่ทัพจั่วตั้งครรภ์ได้เกือบ3 เดือนแล้ว บทที่20รักเพียงใดก็ไร้ประโยชน์ เจ้าว่าอะไรนะ พริบตาเดียวมือของมู่หลงเหยียนก็เค้นลำคอผู้เป็นหมอดวงตาแดงก่ำราวกับสัตว์ร้ายที่หมายจะกินคนเจ้าพูดว่าอะไร ท่านหมอฟู่มีได้เอ่ยเป็นครั้งที่สองพอรู้ดีว่าบุรุษผู้แผ่บารมีสูงส่งเบื้องหน้าได้ยินชัดเจนแล้ว หลงจือถงย่อตัวอยู่บนพื้นจัวฉางหลางเงยหน้ามองเขาประสานสายตาที่มองมาอย่างอำมหิต เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดในโลกใช่หรือไม่ เมื่อไม่ได้รับคำตอบหลงจือถงก็คว้าเส้นผมดึงตัวนางขึ้นมา แต่ว่าจัวฉางหลางเจ้ามันสมควรได้รับสิ่งนี้ จัวฉางหลางไร้คำพูดมีเพียงมือที่กำคอเสื้อยับยุ่งตรงหน้าอกเอาไว้ราวกับว่าจะทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกับดวงใจของนางลมหายใจเริ่มอ่อนแรงลงทุกขณะหัวใจดวงนี้อ่อนล้าเสียจนไม่มีแรงเต้นอีกแล้ว มู่หลงเหยียนหัวใจของข้าใกล้ตายแล้วมันไม่มีแรงเต้นอีกต่อไปนับจากนี้ต่อให้รักมากเพียงใดก็ไร้ประโยชน์ให้รักมากเพียงใดก็ไร้ประโยชน์ เจ้าร้องสิทำไมไม่ร้องเล่าหลงจือถงจ้องมองนางไม่วางตาโดยต้องการเห็นความรู้สึกจากแววตาคู่นั้นแต่ว่านอกจากไม่มีน้ำตานางยังคลี่ยิ้มเป็นรอยยิ้มที่สร้างความหวั่นไหวได้มากกว่าการร่ำไห้หลายเท่านัก ข้าร้องไห้ต่อหน้าคนคนเดียว นั่นเพราะว่าก่อนหน้านี้ข้าเคยคิดว่าเขาเป็นผู้ชายของข้า เสียงของจั่วฉางหลางทุ้มลึกคำพูดประโยคสุดท้ายแหบพร่าจนต่ำแทบไม่ได้ยิน แต่สุดท้ายแล้วข้าจึงพบว่าเขาเป็นเจ้านายของข้า เป็นเพียงเจ้านายของข้า ร่างกายของนางมาถึงขีดจำกัดความอดกลั้นแล้ว หากแต่สติสัมปชัญญะยังคงแจ่มชัดยิ่งนัก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มู่หลงเหยียนต้องการจากผู้ใต้บังคับบัญชามาโดยตลอด มีสติแจ่มชัดที่สุดในขณะที่อดทนต่อการถูกทำร้าย ข้าอยากฆ่าเจ้านัก จัวฉางหลาง หลงจือถงกำกระบี่ในมือแน่นก่อนจะคลายมันออกช้าๆ แต่ว่าข้าจะไม่ทำ ข้าจะให้เจ้าจดจำวันเวลานี้เอาไว้ มันเป็นสิ่งที่เจ้าต้องได้รับสำหรับความต่ำช้าของเจ้า1 เดือนหลังจากนั้น แคว้นโยส่งตัวจั่วฉางหลางกลับสู่แผ่นดินต้าเหยียน มู่หลงเหยียนเพียงส่งหวังไหนไปรับตัวนาง หวังอินเจ้าเห็นฮ่องเต้ทรงนิ่งเฉย จึงทูลถามอย่างไม่แน่ใจนัก ฝ่าบาทไม่เสด็จหรือพะยะค่ะ มือของมู่หลงเหยียนจิกระเบียงไม้สลักลวดลายสีแดงชาดแน่น มีหรือที่เขาไม่อยากไปรับนางด้วยตนเอง เขาอยากไปสิ อยากไปเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับนางเช่นไร จัวฉางหลางกลับเข้าจวนแม่ทัพอย่างเงียบงัน นางไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้แม้แต่น้อย จัวเวยเวยรู้สึกถึงความผิดปกตินั้นอย่างชัดเจน จึงไล่ตัวหมอหลวงทั้งหมดให้ออกไป แพทย์หลวงที่ถูกส่งมาจากในวัง จึงได้แต่ยืนอยู่ข้างนอกเท่านั้น แม้แต่ประตูห้องก็มิอาจผ่านเข้าไปได้ในที่สุดจึงจากไป จัวเวยเวยเองยังต้องรอให้ถึงกลางดึกที่แม่ทัพนอนหลับสนิทแล้ว จึงได้เข้าไปดู เมื่อเปิดหน้าต่างม่านเตียง สิ่งที่เห็นได้สร้างความแตกตื่นจนตกใจให้กับนาง คนดีๆคนหนึ่ง ตอนนี้กลับเปลี่ยนสภาพเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร มู่หลงเหยียนเสด็จมาตอนเย็นของอีกวันหนึ่ง หวังกงกงย่อมเตรียมการเอาไว้พร้อมตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อมาถึงสองขากลับอยู่ที่หน้าประตูห้อง ความรู้สึกหวาดหวั่นราวกับคนที่เดินทางกลับมาถึงบ้านเกิด แต่ไม่กล้าย่างเท้าเข้าไป ผุดขึ้นกลางใจ ยืนลังเลอยู่นาน แม้แต่เคาะประตูก็ยังไม่กล้า โจวเวยเวยไม่มีความรู้สึกดีต่อฮ่องเต้พระองค์นี้อยู่แล้ว วูบหนึ่งในความคิดนาง ยังคิดว่าครั้งนี้ที่เขาดูลังเลเช่นนี้ คงมาทำสิ่งใดที่ผิดต่อท่านแม่ทัพเป็นแน่ ยามที่ผลักประตูเข้าไป เห็นร่างที่กำลังนอนหลับ ดูท่าว่านางคงฝันร้าย จนนอนกระสับกระส่ายไปมาเช่นนี้ ดวงตาสองข้างปิดสนิททว่าน้ำตากลับไหลมาอาบหมอนจนเปียกไปครึ่งใบ เขาชะงักอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงถอดเสื้อผ้าก้าวขึ้นเตียง ดึงตัวนางมากอดเอาไว้อย่างเบามือ จัวฉางหลางลืมตาขึ้นช้าๆ สายตาที่ประสานกัน แต่เขากลับไม่รู้ว่าควรจะเอ่ยปากอย่างไร ฝ่าบาท มันกลัว มันกลัวเหลือเกิน กลางคืนมันบอกกับข้าว่ามันกลัวเหลือเกิน ใคร จัวฉางหลาง ดึงมือเขามากดมาที่หน้าท้อง มู่หลงเหยียนจึงเข้าใจ ในที่สุด แต่ว่าข้าใช้ไม่ได้ ข้าคุ้มครองมันไม่ได้ เขาผู้เป็นฮ่องเต้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยจริงๆว่ามีความเจ็บปวดชนิดหนึ่งที่สามารถแผ่กระจายอยู่ในใจได้ ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรแล้ว มันทนอยู่ได้เพียง3 วัน คนพวกนั้นใช้น้ำร้อนกรอกเข้าไปในร่างของข้าน้ำนั้นร้อนเหลือเกินข้าขอร้องพวกเขาแต่พวกเขาก็ไม่ฟัง ใบหน้าของนางซีดขาวราวกับกระดาษแต่ไม่ยอมกอดเขาแน่นอีก ข้าได้แต่ลองเรียกชื่อของท่านข้าหวังอยู่ตลอดว่าบางทีท่านอาจจะรักข้าอยู่บ้างขอเพียงเล็กน้อยก็ยังดีถ้าอย่างนั้นแล้วท่านอาจจะส่งคนมาช่วยข้าถ้าอย่างนั้นมันอาจจะไม่ต้องตาย อย่าพูดอีกเลยอาจั่ว มู่หลงเหยียนกอดนางเอาไว้แน่นร่างของนางสั่นเทาราวกับใบไม้ที่กำลังปลิดปลิวในฤดูใบไม้ร่วง ต่อไปจะไม่มีอีกแล้วข้ารับรอง จัวฉางหลางทอสายตามองผ้าม่านสีขาวอย่างเลื่อนลอยจู่ๆก็เปล่งเสียงหัวเราะออกมาเบาๆแต่ว่าข้ารู้ดีว่าท่านจะไม่มาเพราะว่าฮองเฮาเจียงสำคัญกว่าข้า แผ่นดินราชวงศ์เหยียนก็สำคัญกว่าข้า เกียรติแห่งคำสัญญาที่ท่านให้ไว้ก็สำคัญกว่าข้า ทุกสิ่งที่มี ล้วนสำคัญกว่าข้าทั้งสิ้น เจ้าแค้นข้าหรือไม่ จัวฉางหลางเบี่ยงตัวออกจากอ้อมกอดของเขาเบนสายตาไปยังแสงเทียนที่เต้นระริกอยู่นอกผ้าม่านรอยยิ้มจืดจาง ท่านเป็นฮ่องเต้ส่วนข้าเป็นขุนนาง ถูกต้องท่านเป็นฮ่องเต้ข้าเป็นขุนนาง เมื่อท่านต้องการให้ข้าเสียสละข้าก็จะเสียสละเพื่อท่าน บทที่ 21 ตำแหน่งฮองเฮาเท่านั้น จัวฉางหลางนั่งนิ่งปล่อยให้ฮ่องเต้เรียกตัวแพทย์หลวงเข้ามาเห็นแพทย์หลวงตรวจชีพจรประเดี๋ยวนิ่งงันทำท่าครุ่นคิดประเดี๋ยวก็คล้ายจะเอ่ยสิ่งใดแต่สุดท้ายกลับชะงักชะงันไปอย่างเฉยชาเมื่อทนไม่ไหวมู่หลงเหยียนจึงตวาดเสียงเข้มกลับไป ว่าอย่างไร แพทย์หลวงตัวสั่นเทิ้มขึ้นคราหนึ่งจากนั้นจึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นระริก ทูลฝ่าบาทบาดแผลบนร่างของแม่ทัพจั่วนั้นเป็นแค่แผลภายนอก แต่ว่าเขาเหลือบตามองสีพระพักตร์ที่เคร่งเครียดของฮ่องเต้ก่อนจะรวบรวมความกล้าเอ่ยออกไป เพียงแต่ว่าหลังจากที่แท้งบุตรแล้วนางได้รับการทารุณทางเพศอย่างรุนแรง ดังนั้น จึงไม่อาจมีบุตรได้อีกพะยะค่ะ มือที่โอบไหล่บอบบางของมู่หลงเหยียนเก่งขึ้นทันใดภายในห้องเงียบสงัดอึดอัดเสียจนหายใจไม่ออกเวลาผ่านไปเนิ่นนานกว่าเขาจะโบกมือเป็นสัญญาณให้ล่าถอยออกไปแพทย์หลวงรีบคลานเข่าลุกขึ้นจากพื้นวิ่งไปจัดยาอย่างลนลานจัวฉางหลางพริ้มตาหลับอยู่ตลอดปล่อยให้เขาโอบตัวนางแนบอกโดยไม่ขัดขืนปลายนิ้วหยาบกร้านปาดผ่านขอบหางตาอย่างลังเลแต่ทว่าดวงตาคู่นี้มันไม่มีน้ำตามานานแล้ว ฝ่าบาทควรเสด็จกลับได้แล้ว น้ำเสียงของนางแหบพร่าหากสงบนิ่งยิ่งนักมู่หลงเหยียนเพียงนั่งเงียบกอดนางเอาไว้ไม่ยอมปล่อยจัวฉางหลางจึงปล่อยให้เขากอดอยู่เช่นนั้นปล่อยเวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัวจนกระทั่งถึงยามหนึ่งจัวฉางหลางก็เรียกเขาให้ตื่น ฝ่าบาทควรเสด็จออกว่าราชการได้แล้ว มู่หลงเหยียนโอบไหล่นางเข้ามาแววตาเรียบนิ่งจับจ้องดวงตาของอีกฝ่าย เจ้าหวังให้ข้าจากไปจริงหรือ จัวฉางหลางนิ่งเงียบหวังให้ท่านจากไปฝ่าบาทที่จริงแล้วข้าเคยหวังจะได้สุบหน้ากับแผงอกของท่านเช่นนี้ในแต่ละครั้งที่ควบม้าผ่านท่ามกลางศัตรูเคยหวังว่าจะมีคนคนหนึ่งประคองไหล่ของข้าขับไล่ความเปล่าเปลี่ยวเดียวดายในชีวิต ทำเรียกจิตใจของข้าขจัดความโหดร้ายทารุณในชีวิต ทว่าสุดท้ายก็จนใจนักสุราจำยอมยอมร่างแหลกลานหัวใจดวงนี้ได้ตายจากไปแล้วจะให้ร้องขอความเห็นใจจากใครได้ ประสานสายตากันอยู่ครึ่งอึดใจสีหน้าของโจ้ฉางหลางยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ควรออกว่าราชการได้แล้ว มู่หลงเหยียนปล่อยให้นางช่วยสวมเครื่องแต่งกาย ก่อนจากไปเขาหมุนตัวหันมาจากนอกม่านไข่มุก อาจั่วอย่าได้คิดมากข้าจะให้การดูแลเจ้าอย่างดี ถูกต้องแม้ความรักทั้งหมดของข้าจะมอบให้กับปี้หลันแต่ข้าจะให้การดูแลเจ้าเป็นอย่างดีจัวฉางหลางไม่ได้ตอบรับเพียงคุกเข่าลงข้างหนึ่ง หม่อมฉันน้อมส่งฝ่าบาท จัวฉางหลางรักษาตัวอยู่ในจวนวันหนึ่งหวังกงกงได้นำข่าวมาบอกกับนางด้วยตนเองว่าพรุ่งนี้ให้นางเข้าร่วมประชุมเช้าจัวเวยเวยที่กำลังช่วยนางแต่งตัวหยุดชะงักก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยความหวาดหวั่น ท่านแม่ทัพหากทรงมีรับสั่งให้ท่านทำสิ่งใดอีกท่านอย่าได้ตอบตกลงเชียวนะเจ้าคะ ผู้อ่านราชโองการยังคงเป็นหวังอินเจ้าบัดนี้แต่งตั้งให้แม่ทัพจั่วฉางหลางเป็นพระชายาอันดับที่หนึ่งพระราชทานนามว่าพระชายาจั่วจบราชโองการ จั่วฉางหลางยังคงคุกเข่านิ่งเงียบหวังกงกงเอ่ยเตือนขึ้นเบาๆแม่ทัพจั่วรับราชโองการเถิด ฝ่าบาทนี่คือสิ่งที่พระองค์ชดใช้ให้กับหม่อมฉันหรือเพคะแววตาของนางกระจ่างใสดุจหยดน้ำน้ำเสียงราบเรียบไร้ความรู้สึกภายใต้สายตาจับจ้องของเหล่าขุนนางจั่วฉางหลางยังคงเยือกเย็นสงบนิ่งกลายเป็นมู่หลงเหยียนที่ชะงักงันไปชั่วขณะน้ำเสียงต่ำทุ้มอย่างยิ่งหากยิ่งฟังได้ชัดเจน ว่าเช่นนั้นก็ได้ แต่ว่าหม่อมฉันไม่ต้องการตำแหน่งพระชายาอันดับหนึ่ง เพียงประโยคเดียวสีหน้าของขุนนางน้อยใหญ่ผันแปรเปลี่ยนไปหลากหลายมู่หลงเหยียนที่ประทับอยู่บนบัลลังก์สูงแววตาคมกริบขึ้นในพริบตานางเอ่ยตอบไปอย่างเชื่องช้า หากฝ่าบาทคิดจะชดเชยให้หม่อมฉันจริงๆมีแต่ตำแหน่งฮองเฮาเท่านั้น จัวฉางหลาง เป็นครั้งแรกที่พระองค์เกรี้ยวกราดเช่นนี้ ฝ่าบาทผู้สูงส่งของข้า หม่อมฉันอยู่นี่เพคะ เจ้า มู่หลงเหยียนเอ่ยคำพูดได้เพียงแค่นั้น สีหน้าของนางยังคงหลงเหลือความซีดเซียวจากอาการป่วย เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าตนเองจะทำใจตำหนินางไม่ได้ เสียงที่เอ่ยขึ้นอีกครั้ง จึงไม่ได้ดุดันแข็งกร้าว รับราชโองการ จัวฉางหลางยังคงคุกเข่าอย่างงามสง่าเช่นเดิม จู่ๆนางก็คลี่ยิ้มน้อยๆหากไม่ยอมถอยร่น ตำแหน่งฮองเฮาเท่านั้น ความอดกลั้นของมู่หลงเหยียนมาถึงขีดสุดเช่นกัน ทหารนำตัวออกไปขังคุกหลวง ในท้องพระโรงไม่มีใครเอ่ยทัดทาน จัวฉางหลางจำไม่ดีถึงครั้งแรก ที่มู่หลงเหยียนสั่งนางจับขังคุก ตอนนั้นนางเพิ่งติดตามเขาได้ไม่นาน มู่หลงเหยียนก็ยืนการให้สังหารคนในเมืองทั้งหมด แต่นางต้องการให้พวกเขาสวามิภักดิ์ผลปรากฏว่ามู่หลงเหยียนบันดาลโทสะ มีคำสั่งให้จับนางขังคุกหลวง ดังนั้นที่แห่งนั้นจึงกลายเป็นสถานที่ที่นางเข้าไปอยู่เป็นประจำข้าและขุนนางทั้งหลายยังอารมณ์พุ่งพล่าน ตอนนั้นเสนาบดีฝ่ายขวาเข้าข้างมู่หลงเหยียน เสนาบดีฝ่ายซ้ายยังเคยชี้หน้าด่ามู่หลงเหยียนด้วยความคับแค้นใจ ว่าเขาเป็นทรราชทรราชที่ทำลายขุนนางผู้ภักดี แต่มาบัดนี้ทุกคนต่างสงบเงียบ เยือกเย็นยิ่งนัก แม้แต่ผู้คุมยังรู้ว่านี่เป็นเพียงวัฏจักร ผ่านไปไม่กี่วันก็ปล่อยตัวนางออกมาแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีใครแสดงท่าทีให้เห็น ขณะที่ถูกคุมตัวออกจากประตูใหญ่นั้น จัวฉางหลางหันหลังกลับมา อาจเป็นเพราะความบังเอิญกระมัง จึงประสานสายตากับคนผู้นั้น และนั่นเป็นครั้งแรกที่สีหน้าอมยิ้มของนางทำให้มู่หลงเหยียนรู้สึกปวดใจ เขาเกือบโบกมือแล้วเอ่ยปากว่า แล้วไปเถิดทว่าศักดิ์ศรีของฮ่องเต้ยังคงต้องรักษา มู่หลงเหยียนจึงได้แต่นิ่งเฉย จัวฉางหลาง เจ้าคงคิดว่าอีกไม่นานข้าจะปล่อยเจ้าออกไปสินะ ดูท่าข้าจะตามใจเจ้านานไปเสียแล้ว หากแต่ฮ่องเต้เข้าใจจั่วฉางหลางผิด ดวงตาดำขลับไล่มองตามพระวรกายสูงส่งอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งตำหนักจินหลวนเลือนหายไปจากสายตา หายไปจนกระทั่งมองไม่เห็นร่างนั้นอีกต่อไป ฝ่าบาท ฉางหลางไม่ต้องการเป็นพระชายาอันดับหนึ่งเพราะท่านเป็นฮ่องเต้ ส่วนข้าเป็นขุนนาง พวกเราเป็นได้เพียงฮ่องเต้และขุนนางเท่านั้น ไม่อาจอยู่เคียงข้างท่านไปตราบสิ้นดินฟ้า
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ